กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ พี่น้องแล้วค่อยมารับชมของวันที่ 22 ของวันนี้กันนะคะ เรามาสรุปของเมื่อวานกันก่อนนะจ๊ะ ฮานอย สูตรจริงใจ 100% นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 5 กับ 0 นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ 17 นะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับไซวิ่งมานะคะ 73 นะคะ เอาแอดมินมั่วอีกแล้ว 73 พี่น้อง โอ้ย 7 นะคะมานะคะ ส่วน 35 นะคะ 35 มานะคะ 3553 ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ตัวที่แอดมินติ๊กชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ เพราะว่าของเมื่อวานติ๊กชอบแค่4คู่นะคะ จะมี 1 2 3 4 นะคะ ก็เข้ามา 5 3 3 5 นะคะ มาล่างนอยพิเศษนะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ สายวิ่งมานะคะ 3นอยปกติ 88 นะคะ หลุดไปนะคะ ส่วน 75 นะคะ ก็หลุดนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 7 ส่วนนอย VIP 32 นะคะ หลุดนะคะ พี่น้อง หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 3 แล้วก็ 2 นะคะ ส่วนนอย VIP 74 นะคะ หลุดนะคะ ในตารางมาหมดเลยพี่น้อง ดูสิ 74 23 32 เนี่ยในตารางมาหมดเลยนะคะ ในตารางกำลังวันมาหมดเลยนะคะ ถ้าใครจับคู่ได้นะคะ จับคู่เป็นนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปเข้ามา1นอยนะคะ นอยพิเศษนะคะ มาล่างนะคะ ว่าวหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ๋า เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 22 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทาง ฮานอย สูตร จริงใจ 100% นะคะ วันนี้นะคะโอ้ ชนอีกแล้วพี่น้องวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่5กับ2นะคะ เด่น5กับ2นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี0 8 1 9นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะ5กันนะคะก็จะมี5 2 5 4 5 8นะคะ ส่วนเด่น2นะคะก็จะมี2 1 2 6 2 9นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันนะคะ กันไปเขียนทอทงพี่น้อง ชุดกันนะคะก็จะมี2 3 6 7 4 0 3 7นะคะชุดกัน ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี52 58 26แล้วก็จะเป็น37นะคะ40นะคะตัวที่แอดชอบนะคะ หรือใครจะ ชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า